สวัสดีค่ะ ชื่อการนะคะ เป็นลูกบ้านของโครงการ Q District เวสต์เกต ค่ะ เหตุผลที่เลือกซื้อโครงการนี้นะคะ เพราะว่าทำเลที่ตั้งของเขาอะค่ะ น่าสนใจเนื่องจากเข้าออกได้หลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนจันทองเอี่ยม หรือว่าถนนกาญจนาภิเษกนะคะ แล้วที่เข้าไปเห็นในทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็มีถนนที่กว้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาดูในผ่านเข้ามาในโครงการนะคะ ก็จะเห็นสภาพของต้นไม้ที่ดูร่มรื่นนะคะ ไม่แออัดเลย มีสภาพอากาศที่แบบปลอดโปร่งค่ะ พอมาเห็นได้ตัวบ้านนะคะ แบบบ้านเนี่ยก็ดูแล้วเป็นสไตล์ modern นะคะ แล้วก็ตัวการจัดวางพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านอะค่ะ ก็มีการจัดวางได้ที่เหมาะสมทำให้เราใช้พื้นที่ภายในบ้านได้คุ้มค่าค่ะ แล้วก็ยิ่งมารู้ว่าทางโครงการนะคะเขา ติดตั้งระบบจัดอากาศภายในค่ะของ Q Health แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยสัญญาณกันขโมยนะคะที่เป็นแบบ Magnetic ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยสำหรับการเลือกซื้อโครงการนี้ค่ะ มุมโปรดภายในบ้านนะคะ จริงๆแล้วเราชอบทุกมุมภายในตัวบ้านของเราเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เลือกจริงๆแล้วอะค่ะ ก็คือชอบโซนนั่งเล่นนะคะ เพราะโซนนั่งเล่นนะคะ ก็จะติดกับบริเวณรับประทานอาหารนะคะ มันเป็นสถานที่ที่คนในครอบครัวใช้ร่วมกันมากที่สุดอะค่ะ แล้วก็มุมโปรดอีกที่หนึ่งอะค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของสวนที่เป็นส่วนของโครงการนะคะ จะมีเยอะมากทั่วทั้งโครงการเลยจะเห็นพื้นที่สีเขียวอะค่ะ แล้วก็ชอบพากันไปเดินออกกำลังกาย แล้วก็พาน้องหมาไปเดิน แล้วก็ชอบเดินด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านนะคะสักหนึ่งหลังเนี่ยค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าเราก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสำหรับตัวเราเองและคนในครอบครัว ทุกอย่างก็ต้องตอบโจทย์ความต้องการของเราใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งสภาพแวดล้อมนะคะ หรือแม้แต่ว่าวัสดุโครงสร้างบ้านอะไรก็ตามนะคะ แต่อยากให้มาเลือกดูที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างของคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำเลที่ตั้งที่สามารถเข้าออกได้สะดวก สามารถที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยอะค่ะ นอกจากตัวสัญญาณกันขโมยที่เราบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มียามคอยคัดกรองคนเข้าออกตลอดเวลาเลยค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบจัดการอากาศภายในอะค่ะ ก็ลองแวะมาดูโครงการ Q District เวสต์เกต นะคะ อาจจะเป็นหนึ่งในโครงการที่คุณประทับใจก็ได้ค่ะ